สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกับตั้มมี่บีที Channel คือเก่าค่ะ มื้อนี้จ้าตั้มจะพาสุผู้สุคนมากิน หมูย่างเกาหลีจ้า แกมกับผักค่ะมื้อนี้น้ำจิ้มแบบรสเด็ดมากเลย มื้อนี้เด้อสิเฮ็ดไอ้มันเป็นน้ำสูตรน้ำจิ้มโคชูจังนะจ้ะสูตรแบบร้านดังๆแถวเฮ็ดกันนั่นแหละ แต่ว่าแฟนตั้มเฮ็ดเนาะมาได้ค่ะ ก่อนจะไปกินนะคะตั้มฝากกดไลค์เพจให้ตั้มนำเด้อตั้มมี่บีที Channel กับ กดไลค์คลิปนี้ให้ตั้มนำเด้อกดแชร์ให้ตั้มพร้อมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า มาเลยจ้ามากินนำกันเลยตั้มหิวแล้ว อันนี้บ่ต้องไปไกลฮอดอัน ประเทศเกาหลีดอกพี่น้อง ประเทศไทยเฮาเนี่ยล่ะ เห็นเขาเจ้ากินเนาะเขาเจ้าก็ห่อผักนะคะ อันนี้เนาะ นี่ หมูย่างนะจ๊ะ อันนี้นี่สิเป็นหอมบอกพริกเด้อค่ะ อันนี้นี่ มีเห็ดด้วย อ่ะ เราราดน้ำจิ้มลงไปเลย น่ากินมาก ดูค่ะทุกคน น่ากินไหมจ๊ะ เออ อืม อืม อืมแซ่บค่ะ ป๊าดพวกข่อยคือเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บแท้แซ่บแฮง มาดีคักๆยามถ่ายคลิปนี่ อืม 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 หอมก็แซ่บเด้หอมก็เอาใส่นำกันเลย อันนี้ ก็สิกินไอ้ปิ้งแล้วค่อยมากินเนาะพี่น้อง เวลาเราสิถ่ายจั่งซี้ มันสิมักขึ้นความร้อนเนาะเดี๋ยวอั่นมันถือกล้องมันสิบ่ค่อยอั่นมันสิเกิดหมอกควันอะเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโถมาคำใหญ่แท้เนาะบัดทีนี้ คือเมี่ยงบ้านเรานี่เด้อจ้ากินโลดบ่ต้องย้านดอก กินคำใหญ่โป่งๆโลด อืม แซ่บ อืม เพราะตั้งแต่ เฮ็ดกินเองนี่ก็บ่ค่อยได้ซื้อเลย อืม กระเทียม อืม ครับ ขอโทษขออภัยเสียงรถเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ยามบ่ถ่ายคลิปยามใดมันมายามนั้นโลดกลางคืนเดะนี่ อืม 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 แซ่บแน่นปากเลย จักเสียงหยังเดะ เสียงเขาเจ้าเกี่ยวข้าวนำ รถเกี่ยวข้าว เห็นเขาเจ้าพากันกินจั่งซี้ สิบ่ <laughs> เอา จีเลยเนาะ นะ อืม ฟิน ถ้าหัวกินข้าวแซ่บปานนี้บ่บ่ผัวดอก กินข้าวแล้วมันไม่แห้งเนาะ แซ่บ อืม มื้อนี้หิวแห้งพี่น้องเอ้ย กินบ่เว้าเลย อืม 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 กิน หอม เอาไปเผา ย่างน่ะ เด็ด อ๋อ อืม มันเสียงแห้ง อืม ป้าพี่น้อง ผัวข่อยมัน ถือใจเฮ็ดถือใจมันเนี่ย ให้น้ำจิ้มแซ่บคัก อืม เห็นเขาเจ้ากินอะไรเขาก็กินบ่เป็นว่ะ แบบว่า เอาผักเข้าไปก่อนนะ อืม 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 แซ่บ แซ่บ บ่มีแห้ง อืมจ้าใจ อืมข้าวสุดท้าย แอมเลือก คำ สุดท้ายแต่น่ารักจิบูจิบู อืม น้ำจิ้มเด็ดแห้ง แซ่บ อ่ะ มีแนวมาแก้เขิน โอ้ยคัก เฮ้ย แซ่บแห้ง <laughs> ว้ายพี่น้องมื้อนี้อิ่มแล้วจ้ะ มักหลายค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ ได้หมู ได้ไอ้ มาจากไอ้เจ๊ก้อยหม้อไฟปิ้งย่างนะคะ กับพี่นุค่ะพี่นุเพิ่นเอามาส่งเนาะถ้าเป็นพวกหมูพวกอย่างเพิ่นสิมีชุดหมูสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าชุดหมูบวกเนื้อสามร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นเนื้อล้วนก็สี่เก้าเก้าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นถ้าเป็นพวกเนื้อวากิวหรือว่าเนื้อโคขุนยังสินะพวกเกรดพรีเมียมนะจ๊ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีทั่วไทยช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ จังไดก็ฝากร้านเพิ่นไว้นำเด้อเจ๊ก้อยหม้อไฟนะคะ ปิ้งย่างเด้อ โอเคค่ะมื้อนี้จ้ะต่ำอิ่มแล้วจ้ะต่ำขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ค่ะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า